สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะคะ ในเมืองนะคะชื่อเมืองว่า Quebec นะคะ เป็นจังหวัดหนึ่งนะคะของแคนาดา แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่นั่นกันเห็นเขาบอกว่ามันมีความแตกต่างจากที่ที่เราอยู่นะคะ เราจะขี่รถประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกัน
I'm gonna be hungry, so.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. Yeah. I surround myself
เราเห็นน้ำด้วยตรงนู้น
That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much.
บ้านสวยมาก
I think we should have some more
บ้านที่นี้สวยมากอยู่ใกล้แม่น้ำ
the days
สวยมาก
I'm gonna read again.
ถึงแล้วนะทุกคน
two twenty-three. I mean, I, yeah, I think it's this one.
นี่คือบ้านที่เราเช่าเราจะมาอยู่สามวันสองคืน
The day sale.
บ้านรอบๆคือใหญ่มากแล้วก็สวยมาก
This is
โอเคทุกคนวันนี้เราจะพามาดูห้องนะคะ ที่เรามาเที่ยวกันนี่นี่เป็นห้องน้ำมันก็เป็นที่อาบน้ำแล้วก็จะมีห้องนั่งเล่นมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะดูดิใหญ่มากมีโทรทัศน์มีห้องนอนอีกทีหนึ่งทั้งหมดนี้นะราคา สามพัน บาทต่อคืนนะทุกคนคือแพงมาก แต่ก็ถือว่าคุ้มมาใหญ่มาก นี่ถูกสุดแล้วนะ สามพัน บาทต่อคืนเขาแถม ช็อกโกแลตให้ด้วย
This one and it's raspberry อร่อยมาก
โอเค I'm gonna try แล้วก็มากินช็อกโกแลตรองท้องกันหน่อยเพิ่งมาถึงหิวมาก อืม อร่อยเราว่าจะออกไปข้างนอกหน่อยทุกคน แต่ว่าฝนตกดูดิ ว่าจะออกไปเดินเล่นไปดูแม่น้ำตรงโน้นดู ตอนนี้ก็คือฝนตกแบบเซ็งมากอะจ่ายแพงแต่ว่าออกไปไหนไม่ได้อะต้องรอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยออกไป คนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปว่ายน้ำและออกมาเดินดูบรรยากาศข้างนอกก็คือสวยมาก คือเดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำ เขาบอกว่าว่ายน้ำได้นะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ยมีสายรุ้งด้วย สวยมาก ว้าว มีเป็ดด้วยอ่ะ สวยมาก สายรุ้งสวยมาก อันนี้ไม่ใช่ทะเลนะทุกคน อันนี้มันเป็นแม่น้ำใหญ่นะ แล้วก็ดูแม่น้ำ มันจะเป็นแบบว่าสีน้ำตาล อืม หนาวไหม
นั่นน่ะ
<laughs> ไม่หนาวแต่ห่มผ้า
น้ำร้อน
อ๋อ น้ำร้อน โอเค เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้คือสวยมากๆอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็เป็นบ้านคนนะคะทุกคนแล้วเขาจะแบบว่าทำเป็นห้องเช่าด้วยไปในตัว ก็คือคืนละร้อยดอลลาร์ก็ประมาณสามพันสองพันสี่พันประมาณเนี้ยนะ แล้วแต่แต่ว่าที่นี่ก็ค่อนข้างแพง เพราะว่ามันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคนที่นี่เขาชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ และตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศานะ ก็คือหนาวเย็นๆ ก็คือสั่นอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำตรงนู้น เล่นน้ำไปว่ายน้ำนะทุกคน ตรงนี้เขาบอกว่าว่ายน้ำได้นะ แต่ว่าเราไม่อยากว่ายน้ำตรงนี้เพราะว่ามันมันดำน้ำมันดำแล้วแบบกลัวพวกสัตว์ที่แบบอยู่ใต้ใต้น้ำแล้วเราไม่รู้แล้วมันมากัดนะสวยมาก ซัมเมอร์ที่แคนาดาคือสวยมากๆจริงๆ หญ้าคือนุ่มมาก โห ดูเขาทำนี่คือสะอาดมากอะแล้วคือนุ่มอะ อันนี้คือเป็นรถที่แบบว่าเขาไปแคมปิ้งกันนะคะทุกคน แล้วคือแบบนอนได้ด้วยอะ คือเจ๋งอะ นอนข้างในอะไรเงี้ย
Good morning.
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเล่นน้ำสระโอ้โห สวยมาก ดูดิ มีสระน้ำ แล้วก็มีแม่น้ำ สวยมาก โอเค โอ้ย
Don't break.
เอาของ เอาของวางไว้ตรงนี้ก่อน เราก็จะไปว่ายน้ำกัน ทุกคนอาจจะคิดว่าน้ำมันจะเย็นใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่เย็นนะคะ เพราะว่ามันมีเครื่องที่ปรับอุณหภูมิน้ำที่สระน้ำให้มันร้อน เราสามารถว่ายได้ปกติ ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบ องศา
No,
คือเราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็กำลังจะเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า หนาวมาก ออกมาก็หนาวมากอืมอืม
Can I leave or I need to wait?
Wait. <laughs> ตอนนี้เราก็มานั่งกินคุกกี้อยู่ข้างนอกนะคะ
หวานไหม
หวานอร่อยด้วยคุกกี้ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่ม จะให้ดูบรรยากาศสองทุ่ม นี่คือบรรยากาศสองทุ่มนะคะ เรามานั่งเล่นนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์มันจะตก เพราะว่าอยากมานั่งดูชมวิว และสองทุ่มกับอุณหภูมิประมาณสิบแปดองศานะคะ ตอนนี้หนาวแล้วก็เย็น
It's for me with dark face.
มีคนหนาวหนึ่งคนอยากเปลี่ยนเสื้อ
เข้าใจ but ทำไมอยากเป็น I want to be a, a chef.
เปลี่ยน เปลี่ยน is mean change not เป็น <laughs> คือชอบบรรยากาศที่นี่มากๆอะไม่อยากลุกไปไหนเลย แบบ อ่า สวัสดีวันจันทร์ตอนเช้าของแคนาดาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็กำลังจะไปข้างนอกนะคะ ไปทำธุระข้างนอก และทีนี้วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพักที่นี่ เพราะว่าตอนแรกเราว่าจะต่ออีกหนึ่งคืน แต่พอดีมีคนจองแล้วเราก็เลยไม่ได้ต่อนะคะ แล้วทีนี้เราก็ว่าจะออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ แต่คือตอนนี้ฝนตกแรงมาก น่าเสียดายมากๆ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยทุกคนตอนนี้ฝนกำลังตกดูเมฆดิก้อนใหญ่ด้วย จริงๆฝนมันตกแรงมากนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมแต่จริงๆฝนตกแรงมากคือน่าเสียดายอ่ะยังว่าจะออกไปถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศข้างนอกสักหน่อย คือเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ก็คือฝนหยุดแล้วนะทุกคนเราก็ออกมาเดินเล่นแล้วตอนนี้แดดก็ออกบรรยากาศดีมาก คือก้อนเมฆก็มันจะตกตรงนู้นคือฝนตกแล้วแต่คือตรงนี้เพิ่งตกเสร็จแล้วก็หยุดแล้วเดี๋ยวก็อีกไม่นานคิดว่าน่าจะตกอีก แล้วทุกคนดูน้ำตรงนี้เมื่อวานตอนเย็นใช่ไหมน้ำมาถึงตรงขีดนี้เลยนะ แต่วันนี้คือเป็นตอนเช้าใช่ไหมคะน้ำก็จะลดไปถึงตรงนู้นเลย คนที่เขาอยู่ที่เนี่ยคือโชคดีมากๆดูดิ กับบรรยากาศที่สวยแบบเนี้ย แล้วคือชอบการแบบว่าสร้างสร้างบ้านของเขามากคือเป็นแบบหลังใหญ่แล้วก็สวยแล้วคือเรา แล้วก็คือเราลองแกล้งๆเช็คราคาบ้านที่นี่นะทุกคน ก็ราคาตกประมาณสามสิบกว่าล้านขึ้นไปอ่ะแบบแพงมาก จะให้ดู คือบ้านที่เนี่ยราคาแพงมาก แล้วก็ลองแกล้งเช็คๆดูเผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยแล้วก็มาซื้อบ้านแถวเนี้ย แต่ดูจากราคาแล้วก็ ก็แบบว่าพักก่อนพักก่อน ก็คือตอนนี้คือฝนตกแล้วอะใส่หมวกก่อน เนี่ยทุกคนแล้วปกติบ้านมันก็จะราคาแบบขึ้นลงขึ้นลงเราก็ไม่แน่ใจแต่ช่วงนี้ราคาบ้านคือแพงมาก แล้วบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยไม่น่าจะแบบต่ำกว่า ยี่สิบล้านแน่อะแล้วก็กับบรรยากาศที่สวยขนาดนี้นะ แล้วเขาก็จะทำเป็นแบบว่าทำเป็นธุรกิจ ก็คือให้คนมาเช่ามาท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องแพงอยู่แล้ว นี่คือความฝันที่อยากได้บ้านอยู่ใกล้ติดริมแม่น้ำแบบนี้คืออยากได้มากๆ บ๊ายบาย
Bye, Nervy. Can you say Nervy?
โนวิเหมือนอยู่ดิสนีย์เลยอะ
I think it's potatoes. Maybe it's soy
อ่า
Lucky มาก because take like at every green light.
เหมือนอยู่ในในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างใน สวยมาก ที่ค่อนข้างจะมีคนแบบว่าหลากหลายเชื้อชาตินะ โอ้ทุกคนคือสวยมากอ่ะ ดูดิ ก้อนเมฆคือแบบว่าเป็นก้อนๆ คือสวยมาก โอเค จะบอกว่าคนที่เนี่ยมองเราแปลกๆมากนะ ไม่รู้ว่าแปลกอะไรนะ อาจจะหน้าแปลกหรือว่าอาจจะแบบว่าสวยเกินไปหรือว่าแต่งตัวแปลก ก็ไม่ได้แต่งตัวแปลกนะเลย มองเราแปลกๆหรือว่าเขาไม่เคยเห็น เราเหมือนเหมือนอยู่ดิสนีย์อะทุกคน ย้อนยุค
They say they say ask before you take video.
อ้าว คนตอนนี้เราก็มานั่งกินอาหารนะคะ เราก็สั่งอาหารไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็รออาหารมา นี่ก็คือเมนูคือน่ากินมาก เราสั่งไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอเขามา เสิร์ฟ อันนี้คือน่ากินมาก อากาศเย็นต้องทาลิปมันนะ นี่อันนี้เราก็สั่งอาหารมากินนะทุกคนเป็นมันฝรั่งแล้วก็ชีส
อันนี้มันฝรั่งกับชีส
<laughs> หิวมากก็คือสั่งอาหารมากิน เป็นอาหารดังของเอ่อจังหวัดนี้นะทุกคน เราก็เลยลองสั่งมากินว่าอร่อยไหมแต่อร่อยนะ
Yeah. Is it okay?
Oh, yes, of course.
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปข้างในนะทุกคนว่าไปดูข้างในว่าสวยขนาดไหน ข้างทางมีดอกไม้สวยมาก อุ้ย ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ที่นี่น่าจะเป็นที่ดังของจังหวัดนี้นะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก โอ้ยดูเขาทำตึกนี้สวยมาก เหมือนอยู่ในเมืองดิสนีย์อะ ทำเป็นปราสาทอะสวย อันนี้เป็นปืนใหญ่นะทุกคน อันนี้เขาน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าประวัติศาสตร์สมัยก่อนแบบเขาทำสงครามกันอะ ดูดิ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาดูกัน แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะทุกคน มีเรือด้วย ใช่ ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำ สวยมาก ตอนนี้นะทุกคนเรากำลังขี่รถจะกลับบ้านนะคะ เราก็กำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว แล้วเราก็จะต้องขี่รถกลับบ้านประมาณสองชั่วโมง ไปถึงนู่นก็จะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะทุกคน แล้วก็เออ เรามาที่นี่นะคะ มาประมาณหนึ่งคืนสองวันนะคะ มาทำธุระแล้วก็มาเที่ยวนิดหน่อย แล้วก็พอมาดูเมืองที่นี่นะคะ ก็เป็นเมือง ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ การก่อสร้างของเขาคือทำออกมาได้คือสวยมากๆ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ สำหรับทริปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเรากำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ข้างนอกก็คืออากาศประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก องศานะคะ ก็คือค่อนข้างเย็นนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย